เพลงนะฮะที่ที่ทำให้แทรกความรู้สึกตกใจเอ๊ะเนื้อหาแปลก
ครับ
ก็ อย่าแสดงให้เธอรู้ซึ้งถึงความจริงจังจริงใจเอ่อ
อันนี้ก็ดูเหมือนจะดี
นิดหนึ่งพออะไรเงี้ยฮะ
อา
อืม
อื
คือคือมันต้องต้องกรองในเรื่องของเนื้อหาเพลงนิดหนึ่งนะครับ
ม
ครับ
ใช่
แล้วเวลาเลือกใครใครเป็นคนกลั่นกรองหรือว่าสกรีนออกมาคะว่าต้องเป็นเพลงไหนหรือว่าช่วยช่วยกัน
ช่วยกันครับ
ช่วยกันครับ
ช่วยๆกันครับแล้วก็มีทำ list ให้ลูกค้าเลือกด้วย
โอ้โห
ใช่ครับสมมุติว่าลูกค้าก็ชอบเพลง
มีงั้นเลย
เพลงเพลงยุคไหนเป็นพิเศษเนี่ยเราก็จะให้ลูกค้าเขาเลือกหรือว่าที่สำคัญก็คือ
อืม
ถ้า ลูกค้าเนี่ยอยากจะให้คนจดจำงานแต่งงานของตัวเองได้ครับลองลองนึกถึงอย่างคุณจิ๊บไปงานแต่งงานสักสิบงานเนี่ย
อืม
คุณจิ๊บจำจำงานไหนได้บ้างอะไรประมาณเนี้ย
อื
อ่าถ้าเกิดมีงานที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวร้องเพลงคุณจิ๊บก็อาจจะจำได้ใช่ไหมครับ
ม
ใช่ก็คือเราก็อาจจะคุยกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวว่าอยากได้ภาพประทับใจหรือเปล่า เอ่อเชิญร้องเพลงกับวงด้วยละกันพอร้องเพลงปั๊บเพื่อนๆก็จะกล้าเข้ามาหน้าเวทีมาเชียร์อะไรเงี้ย
อ๋อเป็น
หลังจากนั้นก็จะสนุกเพราะว่าคนจะอยู่หน้าเวทีตลอดก็จะเป็นช่วง after party ไปก็ได้
คือจริงๆแล้วคีย์บางสิ่งบางอย่างก็มาจากตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเองด้วย
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ซึ่งซึ่งเราพยายาม convince นะครับให้ให้เขา
หรืออาจจะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เอ่อทำกิจกรรมร่วมกับวงเนี่ยมันก็จะได้ภาพที่น่าประทับใจภาพวิดีโอที่น่าจดจำครับ
มีไหมคะที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเลือกร้องเพลงแต่ว่าโอ้โหเสียงเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ได้เรื่องเลยคือเขาร้องเพลงนี้ไม่ได้อะ
บ่อยครับ
มีบ้างค่ะมีบ้าง
บ่อยครับแต่มันเป็นความน่ารักนะ
ใช่
เหรอ
ใช่ใช่มันเป็นความน่ารัก
เราก็ต้องปล่อยไป
ๆใช่
ใช่ครับ
ก็อา ก็อาจจะแบบว่าขอให้แบบ
เรา
เออ ขอให้ ช นักร้องช่วยร้องคลอ ๆ ไปด้วยหน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็เป็นสาเหตุที่ควรจะมีวงดนตรีสำหรับงานแต่งงานนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าวงดนตรีทั่ว ๆ ไปเขาก็จะไม่ค่อยอยากเล่นเพลงที่ เอ่อ นักร้องร้องเพี้ยนแต่ว่าถ้า
หรือว่าเข้าไม่ถูกจังหวะ
ใช่
ต้องมาปรับ
แต่ถ้าเป็นเราเราก็ต้องสนับสนุนเต็มที่
กันกลางทาง ใช่ใช่ครับจริงๆเราก็มี service สำหรับการฝึกอบรมเจ้าบ่าวเจ้าสาวก่อนร้องเพลงเป็นคอร์สระยะสั้นด้วยครับ
อืมมีอย่างนั้นด้วยเหรอคะ
<laughs> ใช่ใช่
มีค่ะมี
มีครับ
ใช่ครับคือบริการครบวงจรมาก
โอ้โห ไม่ต้องจ้าง
แต่
organize ก็ได้มั้งอย่างนั้นน่ะ
ก็ส่วนใหญ่คนที่มาจ้างเราเนี่ยหลายๆคนไม่ได้จ้าง organize นะครับ
คือเขาก็จะมีญาติพี่น้องเพื่อนๆเขาช่วยกันช่วยกันจัดแล้วเราก็จะดูบนเวทีให้
ใช่แล้ว ใช่ครับแล้วก็เราเนี่ยจะมีคนวิ่งส่วนใหญ่ บางที sound engineer คุณซิมพิวิทย์นะฮะ
อืม
ซิมพิวิทย์จะเป็นคนบอกว่าคิวต่อไปเป็นอะไรให้
อืม
นะครับเพราะว่าผ่านมาเยอะ
หรือบางงาน บางงานผมเป็นเองก็มีครับ
อืม
อย่างงานล่า ล่าสุดนี้ก็จะมีบางทีช่วยจุดเทียนเงี้ย ด้วยแบบอาจจะไม่มีเจ้าหน้าที่ของโรงแรมอย่างเงี้ยครับ พอดีไปจัดนอกสถานที่
หรือจัดหอประชุม
อืม
เราก็จะต้องช่วยจัด ช่วยดำเนินการให้บอกสคริปต์กับพิธีกรด้วย จุดเทียน บอกคิวของคู่บ่าวสาว วิ่งไปกด Presentation ลงไปกดปุ่มฉายแล้ววิ่งขึ้นมาเล่นมหาฤกษ์
โอ้โหคุ้มค่ะ
<chuckles>
แล้วแล้วอย่างนี้สมมติว่ามีเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาต้องการจะเล่นเพลงที่เป็นเพลงความทรงจำของเขาสองคนแต่ว่าบางเพลงเนี่ยเราอาจจะไม่เคยคุ้นเคยหรือไม่
ใช่แล้ว ต้องไปแกะมาครับ
ก็ต้องไปแกะครับ
ต้องทำเพื่อเขาด้วย
ใช่ใช่
ใช่
เราก็จะมีโควต้าอยู่ว่าเอองานคุณนะอาจจะ
เรื่อง
ต้องการเพลงไหนเป็นพิเศษในอดีตที่เป็นเพลงที่จบแล้วคุณบอกรักกันอะไรเงี้ย
อืม อืม
ครับ
คิดดูสิครับว่าเอาเพลงเอาเพลง
เราก็ไปแกะ
เพลงสุดท้ายของชุดนั้นปีประมาณนี้ แล้วเราไม่เคยฟังกันเลยอะฮะ
ค่ะ
เป็นเพลงเก่าซึ่งบางทีเราอาจจะยังไม่เกิดก็ได้
ใช่เพลงเก่าซึ่งยังไม่เคยฟังมาก่อนในในเทปหน้าบี
บางทีคุณพ่อคุณแม่ก็ขอเพลงครับ
<laughs> อะไรประมาณนี้
อื
ใช่ฮะ
อย่างอะไรน่ารักก็มีนะครับ
ม
อย่างเช่น
ใช่ครับ
คู่แต่งงานฝ่ายเจ้าบ่าวเป็นอิตาเลียน ฝ่ายเจ้าสาวเป็นไทยจีน แล้วฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยเขาก็พูดพูดไทยกับอังกฤษก็ไม่ค่อยจะได้นะ
อืม
เขาร้องเพลงจีนครับ
โอ้โหคือตั้งใจทำให้
ใช
ตั้งใจทำให้เจ้าสาวร้องไห้ทั้งงานเลย
่
เจนมีมี่มา
อืม
อ่าวันนั้นเขาร้องเยี่ยวเหลียงใต้ป่อหัวเจอซิน
อืม
อืม
เป็นแบบพระจันทร์อยู่
อยู่ในใจ แทนใจฉันอา
ในใจฉันอ่า
อืมอย่างนี้เวลาเราผ่านมาทุกงานทุกงานเนี่ยวันทั้งวันเนี่ยทั้งคุณทั้งสี่คนหรือทั้งสิบสี่คนทั้งวงเนี่ยก็มีความสุขอะสิใช่ไหมคือส่วนใหญ่แล้ว
มีความสุขครับแต่ถ้าใครไม่มีแฟนก็อาจจะ แอบทุกข์ๆเล็กน้อย
ห่อเหี่ยว
ห่อเหี่ยวโถ
ใช่
คือมัน มันจะ มันรู้สึกมีความสุขเวลาอยู่ในงานน่ะค่ะฉัน
มันมันจะทรมานมากนะถ้าอกหักมาก่อน
<chuckles>
วันหนึ่งแล้ววันรุ่งขึ้นเล่นงานแต่งงานเลยเนี่ย
อืมประสบการณ์ตรงเนาะ
เพราะว่านาทีนานาทีสำคัญของชีวิตของคู่คู่บ่าวสาวเนี่ย
ใช่แล้ว
คือเราอยู่ในนาทีนั้นน่ะมันรู้สึกมันขนลุกนะฮะ
ค่ะ
ยิ่งเราร้องเพลงเราเล่นดนตรีให้เขาฟังเนี่ยแล้วก็เขาอยู่ในช่วงของนาทีที่สำคัญที่สุดในชีวิตคู่
อืม
ผมว่าความหมายนี้ความหมายดีมาก
อืม
อืม
คือทุกครั้งที่เราเล่นเราก็จะรู้สึกว่า
ใช่ใช่
ใช่
แปลกใหม่คือรู้สึกว่าความรักนี่มันยิ่งใหญ่จริงๆมันมันไม่ได้ไม่น่าเบื่อฮะ
ใช่
มีคนสงสัยเหมือนกันว่าปกติเรื่องงานแต่งงานเนี่ยมันก็ซ้ำๆไง
ครับ
คืองานแต่ละงานก็คงจะไม่มีอะไรแตกต่างกันไปมากมายคุณทำยังไงให้รู้สึกว่ามันใหม่แล้วก็รู้สึกสนุกสนานตลอดเวลาในการที่จะทำบรรยากาศตรงนั้นให้มันมีความสุขมาก
คืองานแต่งงานแต่ละงานก็มีความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับเพราะว่าเรา เรารู้จักเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาตั้งแต่ก่อนจะมีงานนะครับเพราะว่ามีการโทรดิวกันนัดแนะกันอะไรเงี้ย
ๆอืม
แล้วก็แต่ละแต่ละคู่เองเรื่องราวของแต่ละคู่ก็ไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่ค่ะ
ความน่ารักความสามารถของแต่ละคู่ก็ไม่เหมือนกันบางคู่ไม่มีความสามารถไม่มีอะไรเลยแต่ว่ามีความรักและมีความเอาใส่เอาใจใส่ต่อกันเรื่องเล็กๆน้อยๆก็เป็นเรื่องที่
เราหยิบไปประเด็นได้
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
อย่างแม้แต่งานของคุณพัชระเองเปิดเผยได้ไหมครับ
ฮ่าเปิดเผยสิครับ
<laughs> ทำไมคะคุณวัชระงานของตัวเองนี่เซอร์ไพรส์ขนาดไหน
เชิญเลยครับ อืม มันเซอร์ไพรส์ตั้งแต่สถานที่เลยครับเพราะว่าผมใช้หอประชุมจุฬาเอ้ยใช้ศาลา
ค่ะ
ศาลาพระเกี้ยวค่ะ
พระเกี้ยวใช้ศาลาพระเกี้ยว
อูเขาไปใช้ได้ยังไงอะคะ
ก็นี่ก็เรื่องยากพอสมควรนะครับ
แต่
เรื่อง
ก็คือทำเรื่องเข้าไปแล้วศาลาพระเกี้ยวมันมีความไม่แน่นอน
ก็สามารถทำได้
เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางการเมืองด้วยว่าเขาจะให้ใช้หรือเปล่า
เรื่องที่ยากกว่าคือการจัดสถานที่จัดอาหาร
อืม
แล้วก็จัดเสียงจัดไฟ
อืม อืม
ก็ต้องก็ต้องใช้
ใช่ครับ ก็มีรายละเอียดของมันอยู่เยอะมากครับ
แสดงว่าสถานที่หรือเอ่อบรรยากาศรายรอบจะเป็น outdoor หรือจะเป็น indoor ก็แล้วแต่เนี่ยมันมีบทบาทต่อการคัดเลือกเพลงหรือว่าการจัดอีเวนต์ในครั้งนั้นๆด้วยเกี่ยวไหมฮะ
ใช่ครับบรรยากาศเกี่ยวมากเลยครับ
มีเยอะด้วยครับ เกี่ยวมากครับ
อืม ค่ะ
เรื่องเรื่องการดีไซน์ดีไซน์ของลักษณะตำแหน่งของเสียงตำแหน่งของคนร้องตำแหน่งของนักดนตรีก็สำคัญ
เออดิฉันเคยไปเพราะบางงานเนี่ยไปแล้วบางทีไม่ได้ยินเสียงดนตรีเลย หรือบางทีไม่ได้เสียงดนตรีดังมากจนกลบทุกสิ่งทุกอย่างในงานไปหมดเลยแล้วรู้สึกว่าบางทีเราฟังแล้วหนวกหูอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้
ครับครับ
เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
อันนี้เราต้องต้องดูแขกด้วยครับบางอย่างถ้าเป็นแขกวัยรุ่นมากๆเนี่ยเอ่อเราก็ต้องเล่นเพลงให้ทันสมัยนิดนึง
อือฮึ
อืม
แล้วก็หรือถ้ามีผู้ใหญ่เยอะเนี่ยเราก็ต้องเล่นเพลงเก่าหน่อยหรืออาจจะไม่ไม่เล่นดังมากหรือพยายามอาจจะปรับง่ายๆอาจจะแค่หันลำโพงเนี่ยไม่ให้เข้าไปในหูโต๊ะ วี ไอ พี
อันนี้อันนี้ต้องมีการคุยกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวล่วงหน้า
อืม
ใช่
แสดงว่าแต่ละงานเนี่ยคุณต้องใช้เวลากับ
ครับ ใช่ใช่ใช่
งานมากพอสมควรไม่ใช่ว่าไปถึงปุ๊บคุณเล่นได้เลยไม่ใช่แบบนั้น
ใช่
ไม่ค่ะ
ใช่ครับ ก็ของเราก็จะมี ผู้เชี่ยวชาญทางเสียงด้วยติดติดไปทุกงานก็คือ
โอ้โห
Sound Engineer แหละครับ
ครับ
โอ้โหพร้อมมาก
ครับก็ก็อย่างที่ผมแนะนำคุณซิมพิวิทย์ไปนี่แหละเขาก็จะไปดูตำแหน่งลำโพงว่าลำโพงประมาณนี้ผู้ใหญ่จะหนวกหูหรือเปล่าโต๊ะจีนที่เป็น
อืม
วี ไอ พี เนี่ย เอ่อผู้ใหญ่ที่คิดว่าน่าจะรำคาญเสียงดังควรจะนั่งตรงไหนอะไรเงี้ยครับก็ก็สามารถที่จะแนะนำได้
ค่ะ ค่ะเดือนหนึ่งนี่ตกเฉลี่ยแล้วเล่นประมาณกี่งานคะ
ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะครับ
หน้าหนาวจะแต่งงานมากเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะเดือนธันวากับมกราเนี่ยเดือนละเกินเกินสิบงานนะ
จริงๆมกราที่ผ่านมาผมนับได้ยี่สิบเจ็ดงาน
ยี่สิบเจ็ดเหรอ
ใช่ครับ
ยี่สิบเจ็ด
โอ้โห
เป็นเพราะหน้าหนาวด้วยมั้งแล้วเป็นฤดูของการแต่งงานด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับปกติเดือน
ยัง
มกรามีนาเดือนเลขเลขคี่ของสากล
เลขคี่
คนมันจะตรงกับเลขคู่ของไทยคนจะแต่งงานเยอะครับ
เลขคี่ของสากลตรงกับเลขคู่ของไทย
ใช่ครับจริงๆเดือนกุมภาเนี่ยจะควรจะแต่งงานน้อยแต่เนื่องจากมันเป็นเทศกาลแห่งความรัก
เดือนแห่งความรัก
วาเลนไทน์
ค่ะ
หรือว่าวันที่ลงท้ายด้วยเลขเก้า หรือวันที่เป็นสิบเอ็ด ยี่สิบสองวันที่เป็นเลขคู่กั่น
อืมเป็นคู
ใช่
อย่างเงี้ยครับ
โอ้นี่นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อนะคะใครที่กำลังจะแต่งงานและอยากรู้ว่าเอ๊ะเขาจะมีรายละเอียดเงินมัดจำต้องมีไหมเรามีเงินอยู่แค่นี้จะเล่นยังไงจะใช้เงินกี่ชิ้นจะใช้เงินกี่ชิ้นเดี๋ยวกลับมาคุยกันดีกว่าค่ะ